คุณกำลังฟัง Better You Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับ และ Better You Podcast และในวันนี้ครับเรายังอยู่กับซีรีส์ของ Healthy You Podcast นะครับ Podcast ที่จะทำให้คุณแข็งแรงจากภายในเพื่อต้านภัยโควิด และแน่นอนครับเรายังอยู่กับ 7 เป็นครับ 7 อย่างนะครับที่คุณจะต้องเป็นและเป็นอย่างเชี่ยวชาญเพื่อที่คุณจะได้แข็งแรงจากภายในในวิกฤตการณ์โควิดแบบนี้ และตอนนี้เราเดินทางมาถึงเป็นนะครับที่มีชื่อว่าคิดเป็น และศาสตร์ในความเชื่อที่ผมศึกษามานะครับไม่ว่าจะเป็น NLP พลังจิตใต้สำนึก การสะกดจิตบำบัด กฎแรงดึงดูดกฎแห่งแรงสั่นสะเทือน แล้วก็กฎนั่นกฎนี่ศาสตร์นั้นศาสตร์นี้รวมไปถึงความเชื่อทางด้านศาสนาด้วย และจากการที่ผมได้ศึกษาศาสตร์ต่างๆ กูรูหลายๆท่านในเรื่องของความคิด เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถกลั่นความคิดออกมาเพื่อให้เราแข็งแรงได้ เพราะว่ากูรูหลายๆท่านครับบอกว่า เราจะเป็นในสิ่งที่เราคิดเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงครับ ผมเอาความรู้ทั้งหมดครับ เอามาทาบกันแล้วก็ ทำออกมา simplify มันทำมันให้มันออกมาง่าย แล้วก็ออกมาได้ 3 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือทำให้ความคิดของคุณมีรูปร่างแปลว่าถ้าเกิดว่าเราอยากแข็งแรงครับ หรือว่าเราต้องการคิดให้เราแข็งแรงอย่างแรกสุดเลยครับ ใส่รูปร่าง ใส่หน้าตา ใส่สีสันให้มัน ความแข็งแรงของคุณรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง อย่างเช่น ความแข็งแรงของคุณคือวิ่งได้วันละ10กิโลนี่คือความแข็งแรงนะครับ10กิโลปอดจะแข็งแรงกล้ามเนื้อขาจะแข็งแรงเราจะเอาแบบนี้เลยนะ หรือว่าความแข็งแรงของคุณคือ มีกล้ามแขนนะครับ วัดรอบกล้ามแขนได้1ฟุต มีซิกแพคมีกล้ามหน้าอก มี กล้ามขา วิ่งได้วันละ10กิโล วิดพื้นได้วันละ500ซิทอัพได้วันละ500อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ คือใส่รูปร่างใส่หน้าตาใส่ความสามารถของความแข็งแรงของคุณใส่มันลงไป หรือว่า ปอดที่แข็งแรง ตับที่แข็งแรง กระเพาะที่แข็งแรง ไตที่แข็งแรง รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง คุณอาจจะไปหารูปหาอะไรมาครับ แล้วนั่งดูว่าอ๋อถ้ามันแข็งแรงหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่คือสำคัญเลยนะครับ ใส่ รูปร่างหน้าตา ใส่น้ำหนักใส่สีสันให้กับความคิดของคุณ เพราะว่า หลักการมันง่ายมากครับ ถ้าคุณคิดได้คุณก็ทำได้ เพราะฉะนั้นไอการคิดได้เราก็ต้องคิดให้มันชัดเจน แล้วที่สำคัญคือคิดให้มันได้ อะไรที่มันไม่ได้ไม่เอานะครับ เวลาที่เราคิด เวลาที่เราพูด เราพูดถึงสิ่งที่เราต้องการ หรือว่าคิดแต่สิ่งที่เราต้องการเท่านั้น อย่างเช่น ฉันไม่อยากอ่อนแอ อย่างนี้มันจะไม่มีรูปร่าง นะครับ หรือว่าฉันอยากแข็งแรงอย่างนี้เราจะพอใส่รูปร่างได้ครับว่า รูปร่างแข็งแรงหน้าตาเป็นยังไงครับอย่างเมื่อกี้คุณผู้ชายเนาะมีกล้ามคุณผู้หญิงอาจจะมีร่อง11นะครับทำโยคะท่านั้นได้ทำ cardio ได้ครึ่งชั่วโมงทุกวันอะไรแบบนี้คือใส่รูปร่างหน้าตาของความแข็งแรงของมันลงไปในความคิดนะครับให้ทำให้ความคิดของคุณเนี่ยออกมามีรูปร่างหน้าตาเสร็จแล้วครับขั้นตอนที่2นะครับคือการลงมือทำและก่อนที่จะลงมือทำครับถามคำถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆ2คำถาม ฉันต้องทำอะไรเพื่อให้ได้ความแข็งแรงแบบนี้หรือว่าให้ได้ความคิดแบบข้อที่1เมื่อกี้นี้รูปร่างของความแข็งแรงแบบข้อที่1เมื่อกี้แล้วก็คำถามที่2ครับฉันต้องทำอย่างไร ทำอะไรคือสร้างให้มันเกิดพฤติกรรม นะครับแล้วทำอย่างไรก็คือสร้างให้มันเกิดความต่อเนื่องความกระตือรือร้นครับทำอย่างไรโดยปกติแล้วจะเป็นเรื่องของ ความคิดภายในครับอย่างเช่นเรื่องของอารมณ์ทำอย่างตั้งใจทำอะไรวิดพื้น50ทีแล้วทำอย่างไรทำอย่างสนุกสนานทำอย่างมีความสุขทำอย่างอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ2คำถามนะครับในข้อที่2ครับของการลงมือทำรับผิดชอบด้วยการลงมือทำแล้วก่อนลงมือทำถามคำถาม2ข้อข้อที่1ฉันต้องทำอะไรเพื่อให้ได้รูปร่างแบบนั้นและข้อที่2ครับฉันต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้รูปร่างแบบนั้นแล้วก็ข้อที่3ครับซึ่งข้อนี้สำคัญมากๆแล้วฉันต้องการได้รูปร่างแบบนี้ต้องการได้ความคิดแบบนี้หรือว่าต้องการให้ความคิดแบบนี้มันสำเร็จลุล่วงไป ด้วยเหตุผล ว่าทำไมหรือว่าทำไมฉันต้องได้รูปร่างแบบนี้หรือทำไม ไอ้ความคิดแบบนี้มันถึงต้องสำเร็จฉัน จะได้มันหรือฉันจะสำเร็จมันไปทำไมไปเพื่ออะไรไปเพื่อใคร นะครับนี่คือ3ขั้นตอนนะครับของการสร้างความคิดเพื่อให้เกิดความแข็งแรงคิดให้เป็นคิดให้เราแข็งแรงทำยังไงครับข้อที่1ครับความแข็งแรงของคุณรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงคิดมันให้ออกจินตนาการมันให้ออกเห็นภาพมันให้ได้เอาให้ชัดเจนทั้งรูปร่างสีสันน้ำหนักขนาดเอาให้ได้แบบนั้นเลยครับข้อที่2ครับรับผิดชอบรูปร่างของความคิดนั้นด้วยการลงมือทำถามตัวเองครับว่าต้องทำอะไรหรือว่าต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาและข้อสุดท้ายครับข้อที่3ครับถามคำถามตัวเองเหมือนกันครับว่าแล้วทำไมต้องได้ไปเพื่ออะไรหรือว่าต้องได้ไปเพื่อใคร นะครับทำ3ข้อนี้ให้ได้แล้วความคิดของคุณครับจะส่งผลให้คุณแข็งแรงแล้วจะแข็งแรงแบบยั่งยืนด้วยเพราะว่ามันจะมีทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็ การลงมือทำมันจะเป็นวิธีการออกมาเลยครับ1 2 3 4และนี่คือคิดให้เป็นครับคิดให้ตัวเองแข็งแรงต้องคิดแบบไหนยังไงที่สำคัญครับ คิดถึงแต่สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น และสำหรับตอนนี้ครับ คุณเอาไปลองใช้เอาไปลองคิดเอาไปลองทำแล้ว ถ้าสมมติว่าต้องการอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าทำแล้วได้ผลอะไรยังไง ก็สามารถเม้นมาเมาส์เม้นมาเล่าให้ฟังได้นะครับ ใต้พอดแคสต์อันนี้เลยเอาล่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ครับ สวัสดีครับ